สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัพเดทแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาละวันนี้จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูพร้อมกันเลย
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert แม่บ้านขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แถมไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ในการเติมด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เท่านั้นเองนะคะ หากสงสัยหรืองงงวยว่าต้องใช้ยังไง สามารถเติมยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถทักไปหาทางร้านเพื่อสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านสามารถติดต่อได้ทั้ง ไลน์ Official หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลย ทางร้านเขาไม่กัดด้วยนะคะ หากมีคำถามใดๆ หากงงแล้วก็สามารถสอบถามไปได้เลย หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมทางร้านเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะ สำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ
เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้มีการแก้ไขอาชีพเยอะแยะมากมายเลย ก็มีของ Warrior Sorceress นะคะ เกี่ยวกับการลบค่าความเสียหายนู่นนี่นั่นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของซอซะเยอะนะคะ ก็มีชายโนวานิดหน่อย มีการแก้ไข ชายของโนวาก็เป็นการแก้ไขการไม่มีการจำกัดเรื่องการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้น เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องการทำอาหารคุยกระทันหันที่ปรับให้เรียบง่าย มีการปรับคุยกระทันหันให้เป็นประเภทเดียวก็คือไม่ต้องสุ่มไม่ต้องอะไรอีกแล้วก็คือจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกเปลี่ยนแปลงผลพลอยได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ซึ่งเออเดี๋ยวนะ ผลพลอยได้ที่ไม่ได้ตั้งใจจากการเล่นแร่แปรธาตุในที่อยู่อาศัยแล้วก็คือทำทำแปรธาตุในบ้านนะเนาะ ก็สิ่งที่มีโอกาสจะได้รับเพิ่มก็จะเป็นหินแปรธาตุการทำลายการการคุ้มครองชีวิตแข็งแกร่งหินคาพาหินครอนส่วนสิ่งที่จะเอาออกก็คือเป้สะพายหลังทองคำสะเก็ดโยนา แล้วก็ทองแท่งแล้วก็หินคาพาสี่สิบถึงหกสิบอันอ้าว แล้วมาตกลงมันจะได้รับหรือไม่ได้รับ งงเฮก็คืออ่ะเขาก็บอกไว้นะคะว่าในกรณีของหินคาพาที่เพิ่มอัตราการได้รับนั้นได้ถูกตั้งค่าให้มีโอกาสได้รับเฉลี่ยสูงกว่าหินคาพาที่สุ่ม สี่สิบถึงหกสิบ อัน อ๋อ ก็คือหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้เยอะขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบแค่ สี่สิบถึงหกสิบ อาจจะได้แบบร้อยก่อนก็ได้ ก็อันนี้ก็สมมุติอะนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถรับ quest ซ้ำได้เกี่ยวกับใบอัญเชิญบอสรายวันรายสัปดาห์นะคะ ก็เอ่อเปลี่ยนเป็นไม่ลบออกแล้วถึงแม้จะเลยสองสัปดาห์ก็คือจะมีเอ่อก็คือเปลี่ยนนะคะ จะมีการทำการลบใบอัญเชิญบอสออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น silver ด้วยนะคะ อ๋อ โอเค คือเขาเปลี่ยนเนอะ ก็คือจะปรับใหม่ เออ น่าจะปรับใหม่หมดเลย แล้วก็ item ต่อไปจะเป็นเรื่องแป๊บนึงนะ เปลี่ยนแปลงให้ใช้ อ๋อ ก็คือเปลี่ยนแปลงให้ใช้งาน Silver Temper เมื่อใช้งานระบบเสร็จสิ้นทันที ขณะทำการผลิตที่โรงงานปฏิบัติงานของแผนที่โลก โอ้ อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่า <laughs> ทำไมมัน ราคามันแรงกันนะคะ แต่ว่าก็คือไม่ต้องใช้เงินจริงแล้ว ปีต่อไป monster อืม วันนี้จริง patch น้อยมาก แต่ก็เอาเถอะ มีเท่าที่มี ต่อไปเป็นเรื่องม้านะคะ หรือพาหนะ ก็คือตอนนี้ม้าจะไม่มีรุ่นที่หนึ่งถึงห้าแล้ว นะคะ ต่อไปจะเป็นเริ่มต้นที่รุ่นหกอย่างเดียวเลย ซึ่งจริงๆอะม้าป่ารุ่น เอ่อ รุ่นต่ำกว่าหกก็ไม่เกิดอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือลบออกไปจากเกมเลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นแค่รุ่นที่หกอย่างเดียว <laughs> ก็จะมีการปรับปรุง quest ต่างๆด้วยที่แจกมารุ่นสามถึงห้าก็ปรับให้เป็นรุ่นหกให้หมดนะคะ ก็จะเป็นขั้นต่ำแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ การปรับปรุง quest และความรู้ของ keyword หนองน้ำนากา โอเค หมดแล้ว patch วันนี้เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง กิจกรรมล่าขุดแร่รวบรวมข้อมูลวิจัยแร่ปริศนานะคะ เอ่อ ยี่สิบ มีนาคมถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด สามารถรับกิจกรรมแร่ปริศนาได้จากการล่าและขุดแร่ในระยะเวลากิจกรรม หากนำแร่ปริศนา ยี่สิบ อันไปให้ดาริสาจะสามารถเลือกรับไอเทมได้หนึ่งอันดังต่อไปนี้นะคะ สามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งและเลือกได้หนึ่งอันนะจ๊ะ ก็คือจะเอาอัญมณีเวทมนต์รวมระดับสูงเกรบิสหรืออัญมณีรวมระดับสูงมาคาโร่หรือว่าฮุมนะคะ หรือจะเอาวิญญาณบรรทลาหรือวิญญาณปลุกพลังหรืออัญมณีวิญญาณดำก็ได้ ก็ใครกำลังทำของอยู่เลยก็ลองเลือกดู แล้วก็ต่อไปหากใช้งานแร่ปริศนาที่เหลืออยู่ จะมีโอกาสได้รับเอ่อ ไอเทมดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ ร่องรอยความโหดเหี้ยม สามถึงเจ็ด อัน แร่ทองคำขาว ห้าถึงสิบ อัน หินหยาบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า อัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สุ่มได้พีคาด อัญมณีเวทมนต์รวมระดับสูงเกรบิสมาคาโรหรือฮุมนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นการสุ่มนั่นเอง ก็คือง่ายๆคือรวบรวม ยี่สิบ อันเนี่ยไปเลือกเอาเลยว่าจะเอาอะไร เสร็จแล้วที่เหลือก็คือเอามากดสุ่มเอานะคะว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ การสนับสนุนบทเรียนแห่งกิวโอมูลนะจ๊ะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือออนไลน์ในระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะ ออนเข้าเกมปุ๊บจะได้รับหนังสือลับเคล็ดลับของฟอรีแล้วก็กล่องน้ำยา elixir ระดับสูง เสร็จแล้วออนให้ครบ เก้าสิบ นาทีนะคะ ก็จะมีได้รับของไปอีกนะ ก็จะเป็นของหลายวันต้องครบ เก้าสิบ นาทีด้วยนะ ก็คือจะได้รับคัมภีร์โอมูล คัมภีร์แห่งโชคโอมูล หินค้อนที่ล้ำค่าไปสุ่ม หินค้อนกับคัมภีร์เอาไว้ฟาร์มนะคะ จุกๆไปเลย ก็โอเคประมาณนี้วันนี้ก็กิจกรรมน่ารักมาก <laughs> ทั้งแผนและกิจกรรมค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวแล้วก็โอเคไม่เป็นไรนะคะโอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย